สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นะมากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำส้มตำ กับไข่ต้ม คิดอยากพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วส้มตำ ตำบ่เผ็ดเพราะว่าบ่กินเผ็ดพี่น้องจ้า แล้วก็แหนมจ้าพี่น้องจ้านี่ แหนมหมู กินกับส้มตำ แล้วก็มีแกงขี้เหล็กจ้ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังพี่น้องแกงแบบลาว แกงแบบลาวแล้วก็แกงแบบไทยจ้ะเพราะว่าแฟนเป็นคนไทยเนาะ ก็แกงกะทิให้เราจ้ะ ใกล้เคียงกันพี่น้องจ้ะ แกงกะทิกับแกงลาว แกงลาวใส่ผักอีตู ใส่หนังพร้อม กะสองคนสองอย่างพี่น้องจ้ะผู้หนึ่งกินแกงลาวผู้หนึ่งกินแกงกะทิ มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้ะมื้อนี้กินข้าวเหนียวจ้ะ มื้อนี้กินข้าวเหนียว นึ่งฮ้อนๆพี่น้องจ้า โดนแล้วบ่ได้กินข้าวเหนียวกับส้มตำพี่น้องมา ตำบักหุ่งตำบักหุ่งนี่ แซ่บๆนำกันจ้ะ แกงขี้เหล็ก ใส่หนังพี่น้อง ขมอำลำ ขมอำลำ มื้อนี้แฟนเป็นผู้ต้มขี้เหล็ก แฟนสิเป็นคนต้มขี้เหล็กเละพี่น้อง แต่ว่าเดือนเพ็ญสิเป็นคนต้มขี้เหล็กบ่เละ สิเป็นเส้นไผเส้นมันคือเก่า แต่แฟนต้มมื้อนี้ เส้นเละๆผักขี้เหล็กเละๆพี่น้องจ๋า กินข้าวนำกันจ้ะ กินหลายอย่างหลายแนว แต่ก็กินบ่ได้หลายดอกพี่น้อง กินแค่อิ่มเนาะ ฝากขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมจ้ะ กินข้าวนำกันจ้ะ